เฮ้ยมาเกะระเบิดดิ
อ่าเรามา
ไอเดียเป็นตัวอะไรเดีย
เล่นกับ
Let's head to this Ducatel Diesel.
เดฟเดฟ มารวมตัวหน่อยครับ
Because if they don't, we gonna be stuck here forever, Nick.
รวมตัว กัน กูบอกให้มานี่ พวกมึงนี่ นะ เปิดนี่
ยิงยิงกูเหรอ อย่า
ตัวเหี้ยอะไรวะ
Reloading.
มึงเหรอมึงเหรอ เป็นไงกูเท่ดิ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
Reloading.
มาแนะนำตัวหน่อยเหรอ มาแนะนำตัว
แตกสองแตกสอง แตกสามแตกสาม
แนะนำตัวหน่อยครับ
แตกสี่
กูบอกว่าแนะนำตัวหน่อย
แตกห้าแตกห้า แตกห้า ไอ้เหี้ยมา
โอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเหี้ยช่วยกูด้วย
ตัวเหี้ยแตกตัวเหี้ยแตกตัวเหี้ยแตก
Reloading. Do that again and I'll come back on you.
ตัวเหี้ยแตก
จ็อกกิ้งมา
Look out!
เฮ้ยดูอะไรนี่
ตัวเหี้ยมาตัวเหี้ยมา
Jockey!
เฮ้ยเฮ้ย ครับขอปรับเสียงก่อน
โอ้ไปไม่รอ
เสียงเพลงเสียงในเกม โอเค
Try shooting some damn
คุณพี ครับคุณพีครับ คุณพีครับเขามาเล่นอะไรกันเนี่ยครับ เหมือนว่าเขาจะมีความสุขมากเลยอะ
ผมกลับไปดูเลย
โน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 
ไปไม่รอไม่รอ
เดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอ
เฮ้ยพี่ร้องไห้พี่ร้องไห้ร้องไห้
เฮ้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย มันตบกูแล้วตบกูแล้ว
เฮ้ยเพื่อนโดนนะเพื่อนโดนนะ
ไอ้ห่า อยู่ไหน กูก็จะตายอยู่แล้ว เออ อ้าวตายห่า ไอ้ภูมิเป็นไร ผม แม่งพวกมึงไม่ช่วย ช่วยเพื่อนกันเลยวะ
ไอ้พวกมึงอย่ามั่วดิ
พวกมึงนี่ใช้ไม่ได้เลย
Hold up, gonna heal.
นี่ sniper อืมอืม อืมอืมแรงที่หมายแรงที่หมาย
เอ้ยตามมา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 
กูไม่ตาม
Reloading.
เราเป็นนักเกมเมอร์นะครับ เราต้องไม่เล่นโง่ๆนี่กูให้
ไอ้เหี้ยแทงไอ้เหี้ยแทง ไอ้เหี้ยแทง
แทง แทงมาแทงมา
อยู่ไหน แทงอยู่ไหนอะ
แทง แทง
ไอ้แทงไปทางไหนโอ้โห
อ้าวไอ้เหี้ย แทงจริงๆ แทงจริงๆกูนึกว่าแทงอันนั้น
กูไปละ
Keep pouring it.
กูช่วยอยู่เนี่ย
ลุงยิงมันลุงยิงมัน
Shoot that big mother!
มึงเหี้ย
แตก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 
ช่วยกูหน่อยดิ เชี่ยเอ้ย ยาว
อืม ตู้ กูไม่มีว่ะ เอาละครับ ตอนนี้กำลังเจอวิกฤตแย่งยากัน หลังจากมีเด็กติดยาเยอะนะ นี่นี่เข้าประตูบ้านแบบล็อกๆอ้าว เฮ้ยถังแก๊สกูหาย
ไปลุยต่อเพื่อนลุยต่อเพื่อน ไอ้พวกมียาเนี่ย
นี่เปิดหน้าต่างแบบล็อกๆอ้าว โอ้ เปิดหน้าต่างแบบล็อก
โอ้ยระเบิดเต็มระเบิดเต็มเดียวเดียวเดียว
ๆฮะ
ไอเดีย
ไป
ตอนนี้มึงแคสอยู่เนี่ย
แคสอยู่ ยิงบัว
Let's not mess this up by shooting each other.
เฮ้ยไปหาถังแก๊สมาดิ เปิดหน้าต่างแบบล็อกๆให้ดู
เอามาทำไมอ่ะเอาถังแก๊สมาทำไมมาทำไม
Heads up!
โอ้
ยังตกใจหมดเลย ไอ้ทางนี้มันขึ้นได้อะ เราต้องควรขึ้น
เฮ้ยมาช่วยเคลียร์ในบ้านหน่อยดิ เต็มเลย
อะไร
ผีในบ้านเต็ม ผีในบ้านเต็มเลยไปหาเกือบตายกูสู้กูสู้อยู่คนเดียว
ไหนวะ ไหนวะผี เออใครมา อยากเปิดประตูมา
เฮ้ยเจอทางออกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยระเบิดระเบิดโอ้โหปืนระเบิด
ผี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  ผี เอายิงกูทำเหี้ยเนี่ย
Quit screwing around. Let's get. Oh yeah. Healing.
เฮ้ย ลาก่อนครับ อี พี หนึ่งจบ